ไม่ไม่ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ The Relax กันอีกแล้วเนาะ วันนี้เรามา เอ่อ บอกวิธีทำปก Channel เนาะ พอดีมีคนถามมา ก็จะมาบอกวิธีการทำนะคะ ว่าทำไง เราใช้แค่สองแอป Photoshop Photoshop มั้ง พี เอส Touch กับ Phonto โอเค เข้าแอปเลยจ้ะ เราตัดต่อไปตอนที่มันเข้าเลยเนาะ เพราะมันช้ามาก โอเค เราก็เข้าไปแล้วเนาะ ก็ เอ่อ ในแอป Photoshop คือกดตัวนี้ กด back document ป่ะวะ มันอ่านยังไงไม่รู้อะ ไม่เก่งอังกฤษด้วย กด สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ อันนี้จะใช้ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ตามอันนั้นเลยก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้ สี่สองสาม เพราะภาพมันจะสวยกว่า โอเค กดโอเคไปเลย กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วกดบวก Photo Layer Photo Library หารูปเลยค่ะ เราจะเอา background นี้เว้ย สวยดี โอเค ขยาย ขยาย ขยายให้เข้ากับขอบนะคะ แล้วมันจะตรง โอเค เราก็ขยายให้เท่ากัน ไม่เท่าช่างแม่ง โอเค จากนั้นก็กดเพิ่มอีก กดตัวนี้ กด Photo Layer Photo Library หาโลโก้ที่เราจะใส่เลยค่ะ คือมีโลโก้ประจำตัวอยู่แล้วอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน นี่ เอารูปไหนดี อุ๊ย เอานี้ดีกว่า ไม่เคยใช้ ผมเธอนี่ยาวมาก อยากจะบอก โอเค แค่นี้พอ คร่าวๆ อ้าว ตัวหาย ช่าง เฮ้ยเฮ้ย ช่างไม่ได้อะ ไม่ได้ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ รูปอื่น รูปอื่น เฮ้ย เดี๋ยว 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 กดผิดไม่ถ่ายรูป ปาโท แล้วก็เข้าหารูป รูปไหนดีวะ เอา หัวเลือดหมูแล้วกัน ปรับ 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 แล้วก็ปรับ ปรับ ปรับ แค่นี้พอมั้ง ให้มันเห็นตัวพอ อ่า กดเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วก็กด glow ใช่วะ อ่านนี้วะ เลือกสี เขียวจะเหมาะไหมเนี่ย หรือสีแดงดีวะ เฮ้ย แดงดีกว่า แรงฤทธิ์ดี โอเค แล้วก็กดถูก กด done เลยค่ะ คือเราแต่งคร่าวๆเนาะ done แล้วก็ save โอเค จากนั้นก็กด เอ่อ ตัวนี้เลย กด Save to Gallery กดตัวนี้ กดโอเค คือจะเปลี่ยน คือจะไม่เปลี่ยนตัวนี้ เพราะเปลี่ยนยังไง มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี ถึงจะเปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี ก็เหอะ เพราะในนั้นบอกว่า อะไรนะ เกิดข้อผิดพลาดกรุณาลองใหม่อีกครั้ง เพราะรูปคุณมาจาก พี เอ็น จี พี จี อี อะไรไม่รู้อะ นั่นแหละ คือมันใช้ไม่ได้ไงประเด็น โอเค จากนั้นก็เข้า Phonto เลยจ้ะ ประเด็นคือใช้ไม่ได้ไง กูก็ต้องไปนั่งแต่งใหม่อีกรอบ กดแตะตรงนี้ก็ได้ หรือจะแตะตรงนี้ก็ได้ โอเค นี่ก็คือรูปที่เราไอ้นี่ไว้ กดเขียน เราไม่เอาชื่อ channel เลยไหม เราเอาชื่ออื่นได้ไหม เอาเป็น Little เนาะ ตัวเล็กใช่ปะ ตอนแรกจะเอา Little Angel นะเนี่ย นางฟ้าตัวน้อย แต่ไม่เอามันแบ๊วไป รูปมันเป็นตัวสีน้ำตาล โอเค แล้วก็รอสักครู่นะคะ สอนวิธีใส่ด้วยดีกว่า แต่จะไม่เปลี่ยน อ่า เราก็เลือกแบบอักษรที่เราจะ ไอ้นี่เลย จะใช้ อันไหนสวยๆบ้างวะ อืม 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 มันก็สวยแต่มันดูไม่รู้เรื่องว่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสียเวลาตรงเลือกแบบอักษรนี่แหละ ตาย ดูสิ โอเคค่ะ แล้วก็ไม่อะไรมากนะ ไซส์ขนาดนี้ move เลื่อนหน่อย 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 โอเค ไซส์ก็ อุ้ยตายใหญ่ไป โอเค ก็ประมาณ โอเค แล้วก็ เทค เอา ไปแล้วนี่หว่า สไตล์ ใส่เงาด้วยดีไหมเนี่ย shadow เงาสีขาวก็มา อื้อหือ ตาย ไม่ถนัดเรื่องแต่งเลยดิ ม่วงแล้วกันไป เออ ประมาณนี้ ให้มันดูรู้เรื่อง โอเค เราก็สามารถเลือก เอ่อ ตัวนี้ได้ เป็นการไล่สี จะใช้สองสีแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะ ใช้ไล่สีจากบนลงล่างก็ได้ ปึ๊บ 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 ถ้าบนลงล่าง โอ้ตายดูไม่รู้เรื่อง เอาแบบสลับสีดีกว่า มา กลาง กลาง มา มา นี่ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนมันผิดผิด ดูไม่รู้เรื่องเนี่ย โอ้ ไม่เอาอ่ะ เอาแบบนี้แหละสวยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมูฟก่อน โอเค ขยับเข้าไปอีกนิดนึง อ่า เซฟเลยจ้า โอเค หลังจากเซฟเสร็จแล้ว แล้วนี่มันเข้าอะไรให้เราอะ เมื่อกี้มันคืออะไร โอเค เราก็เข้า นี่ เราจะไปเปลี่ยนปกแล้วเข้า Google Chrome เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือต้องขออภัยด้วยค่ะ มันต้องเข้าอีกรอบ โอเค รอสักครู่ต้องตัด โอเคค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดนี่เลย กด ตัวนี้แล้วกด เอ่อ เป็นสองห้าหกศูนย์ อันนี้เป็น คือเราแต่งแบบนี้นะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ โอเคเลยจ้ะ รู้ว่ามันกดโอเคไปให้หรอวะ อ๋อ เข้าให้แล้ว แล้วกดบวก Photo Layer Photo Library รอ รอสักครู่อะไรเข้าเอ่ย โห เก็บเศรษฐีกู เดี๋ยว นี่พลโตเจอแล้ว รูปไหนอะ นี่ อ่ะ คือมันก็จะใส่มาให้เลยนะคะ แล้วกดถูก ไม่ต้องบรรยายสารนาบรรยายมาก กดโดน กดเซฟ กดตัวนี้ Save to Gallery โอเค เราจะมาบอกวิธีไอ้นี้ด้วยนะคะ โอเค คือวิธีมันซับซ้อนงงก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ไปเลย มันจะบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดของ พี เอ็น จี อะไรเลยแหละ เราก็จะมาเปลี่ยนมันด้วยวิธีนี้ เข้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค กด โหลด new little มันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดใช่ไหมใช้อันเก่า กดเซฟเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็มาใส่ให้ดูกันเลยเนาะ Google Chrome เราเข้าเลยนะคะ เราตัดต่อไปเลยค่ะ โอเค เราเข้าแล้วนะคะ เรากดคือตอนแรกมันจะมีตัวแก้ไขตรงหัวมุมเนี้ย มันไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว แก้ไขหน้าปกช่อง มาเดี๋ยวเราจะมาใช้ของ พี เอ็น จี ที่เราบันทึกมาให้ดูเลย เลือกจากคอมพิวเตอร์ของคุณ เอกสาร ไหนวะ รูปไหนวะ นี่ใช่ไหมอ่า นี่คือรูปที่เราเอามาจาก Photoshop นะคะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ เกิดข้อผิด เอาเอาเอา เกิดข้อผิดพลาดโปรดตรวจสอบว่าคุณกำลังอัปโหลดไฟล์ เจ พี จี จี ไอ พี หรือ พี เอ็น จี แล้วลองอีกครั้ง เราถึงต้องทำแบบนี้คือเราเข้า Photo แล้วเราไปเซฟอีกรอบ รูปขนาดก็ไม่เคลื่อนเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีนี้เลย รอสักครู่นะคะ นี่ เห็นไหมมันก็จะขึ้นให้ เนาะ เราก็กดเลือกไปเลยนะคะ กดตัวนี้ไปเลย แต่เราไม่กดค่ะ เพราะเราไม่ได้จะเปลี่ยน โอเค แล้วก็จบขอจบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ